Happy birthday to you
Happy birthday to you. Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday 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 ย้อนหลังพี่ตรีชัยณรงค์ค่ะ
Happy birthday การรายการกันอย่างนี้เลย
ใช่แล้วเราก็มาเข้ารายการกันต่อ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโอ้โหบันเทิง
โอ้โหบันเทิ งคืนนี้เรามาบันเทิงกันอีกแล้วทุกค่ำคืนวันพุธกับวงการลูกทุ่ง
ก็จะเป็น บันเทิงลูกทุ่งวันนี้เราเปิดด้วยกัน
เออซึ่ง
Happy Birthday พี่ตรี
อืม เพราะว่าเราจะพูดถึงพี่ตรีชัยณรงค์ค่ะ
ใช่สำหรับจิโกบิ๊กไอของเราจิโกบิ๊กไอฉายาเขา
อะไรนะ เป็นยังไง หรอก็คือใส่
ฉายาคือจิโกบิ๊กแอบเป็นจิโกบิ๊กไอ ฉายาพี่ตรี
เอออ่ะเราก็อยากจะมาพูดถึงเพลงล่าสุดของพี่ตรีกันในวันนี้เนื่องจากว่าไม่กี่วันที่ผ่านมาก็เป็นวันเกิดแล้วก็ปล่อยเพลงใหม่ออกมาชื่อเพลงว่า
ใช่ สมน้ำหน้าเจ้าของ
อุ้ยมันสำเนียงได้อ่ะ
สำเนียงได้นะ
สำเนียงได้
นี่คนพัทลุง
ลึกหล่อนนึกหล่อนนึกหล่อนนึก
ไม่ ไม่มี พยายามจะเชื่อมพัทยามันก็ไม่ใช่ภาคอีสาน กูเชื่อมยังไงก็เชื่อมไม่ได้
เออก็ต้องเป็นคนพัทลุงเออเรากำลังจะพูดถึงเพลงสมน้ำหน้าเจ้าของที่ติด
พัทลุง
ติดเทรนด์ เอ็ม วี มาแรงด้วยในช่วงนี้
อืมเขาบอกว่าปล่อยออกมาปุ๊บก็คือแฟนคลับนี่คือ ใจละลาย
เออเพราะว่าสมน้ำหน้าเจ้าของคือเป็นเพลงรักช้ำๆคุณผู้ชมหล่อนเคยช้ำใจกับความรักไหมอะ
เอาทำไมจะไม่ช้ำน่ะผู้ชายคนนั้นที่เดินไปฉันก็จีบแล้วแล้วเขาก็ไม่สนใจฉัน
หรอสวัสดีค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะโอเค
อันนี้เรื่องจริงคุณผู้ชม
ใช่หรอ เขาเป็นเขาเป็นใครอ่ะ
อันนี้กูเจ็บมาก
หรอ
จริงค่อยคุยค่อยๆคุยเดี๋ยวกูอาย
มัน ตอนพูดจริงหรอ
จริงทีนี้พอปล่อยเพลงออกมาทีพี่ตีเขาตั้งใจมาก
อืมเขาบอกว่าเป็นของขวัญให้ตัวเองแล้วก็แฟนคลับด้วย
เพลงนี้ดีไปฟังเลยไหมล่ะ
อืมไป
ฟังเลยไหมสมน้ำหน้าเจ้าของ
สมน้ำหน้าแล้วสมน้า
ใช่คือ เป็นข้อคิดแล้วกันตอนมีอ่ะ
เออ
ให้รักษาให้ดูแลดีๆเพราะว่า
ถูก
พอพอหลุดมือเราไปแล้วอ่ะเราจะไปอยากจะดูแลจะเป็นเป็นห่วงอะไรเขาเราทำไม่ได้นะไม่มีสิทธินะ
เออเออ ตอนบอกตัวเอง
แฟนเก่า แฟนเก่าเป็นสิ่งที่ไม่มีสถานะนะคะ
จริงเหรอแต่เรากลับไปแอบแซบได้ไหม
อ่า ขอคัดแล้วก็ลาลาลารายการเลย
เธอให้กี่คะแนนสำหรับ เอ็ม วี ของตรีชัยณรงค์อ่ะ
เอ็ม วี นะให้แปดเต็มสิบแต่ถ้าเกิดเป็นเพลงฉันให้สิบเลย
อ่า อ๋อ
ชอบเพลง ชอบความหมาย
ฉันให้ mood and tone ฉันให้ภาพการระดับภาพการเล่าเรื่อง
แล้วก็ฉันให้ผู้ชายคนเมื่อกี้ศูนย์ โอเค
เออ อ่ะเพลงจบไปแล้ว
ใช่ขอบคุณเพลงจากพี่ตรีชัยณรงค์จาก YouTube จี เอ็ม เอ็ม Grammy
กูว่าแล้วมึงต้องพูด
ขอบคุณขอบคุณเจ้าของ
เออขอบคุณเจ้าของแต่สมน้ำหน้าเจ้าของคือมึง
ขอบคุณเจ้าของ ขอบคุณ
สวัสดีทุกคนนะครับคิดถึงทุกคน
ค่ะ
ดีใจที่ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ
อืม
พูดถึงเรื่องชื่อเพลง
อืม
Boeing ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่า ชื่อเพลง Boeing เนี่ยผมก็ไปหาในข้อมูลใน Wikipedia นะครับ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนทาง เอ่อ คุณแม่เขาตั้งจากเครื่องบิน Boeing ครับ ก็เลยคิดว่าเอาชื่อ
อืม
Boeing มาเป็นชื่อเพลงอะไรงี้ดีกว่าครับ มันดูแบบว่าเป็นเรื่องราวที่
อืม
ที่เหมือนแบบของเขา อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมก็คือโบเมลดาก็คือมาจากโบอิ้งเลยใช่ไหม
ใช่ครับ แต่ว่าถ้าเราจะตั้งตรง
อ๋อ
ๆ มันก็แบบ มันก็ตรงไปครับ ก็เลยคิดว่าเอา เอาที่มันมีนัยยะ
อืม
มีความหมายที่ ที่ ที่มันเกิดขึ้นมาจากเขา อะไรอย่างเงี้ยครับ ดีกว่า อะไรเงี้ย ใช่ ๆ ก็ ก็คือนั่นแหละพี่ เกิดมากี่ครั้งอะก็
เออ
ก็รักเขาอยู่ดี ถ้า ถ้าเราเจอคนที่เราแบบว่า ที่เราชอบจริง ๆ อะพี่ เราทำอะไรเราจะมีเป้าหมายนะครับ
อืม
มีแรงบันดาลใจในการที่จะตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม
ความรักของผมที่แบบว่า สมมุติว่าถ้าบริสุทธิ์ ก็คือเราไม่ได้หวังต้อง อะ อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือทำมันด้วยความรู้สึกนั่นเอง
ค่ะ อืมจริงๆเป็นยังไงบ้างคะแบบพอพอได้ฟังเพลงนี้ตัวเองชอบไหม
โอ๊ย ผมชอบตั้งแต่ตอนเริ่มทำนะครับ อะไรเงี้ย
อืม
แล้วมันก็ออกมาดีมาก ๆ เลยอะ ตอนแรกเวอร์ชันแรกมันก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง แล้วก็ปรับ ๆ แก้ ๆ กัน ทำให้มันออกมาแบบให้น้องฟังแล้วรู้สึกว่าน้องภูมิใจกับชื่อเพลงนี้ที่สุด อย่างเมยดาเป็นการแอบรัก
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
แอบชอบแล้วกัน อันนี้ก็เหมือนแอบรักอะครับ
อืม อืม
ใช่
เรียกว่าต่อเนื่องเลยใช่ไหม
ครับก็ประมาณนั้นเลย
จะมีเพลงที่สามอีกไหม
<chuckles> มี มีแน่นอน <laughs> เพราะว่าอัลบัมที่ผมตั้งไว้
<laughs>
หก เพลงอะนะครับ อืม เพราะว่า
อืม
เอ่อ ผมทำงานแล้วรู้สึกว่าผมไม่เหนื่อยอะ ผมอยากทำ เพราะผมมีความสุข
อืม
ที่ได้ทำนะครับ แบบว่าเหมือนเราก็ทำตามความรู้สึกของเรา
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เพื่อน ๆ ที่ทำก็เต็มที่กันครับ อะไรเงี้ย เพราะเหมือนกับ เอ่อ ก็เหมือนเขาก็รักเราอะ เพื่อนผม อะไรเงี้ย
อืม
เขาก็มาช่วยมาทำกันให้มันออกดีที่สุด อะไรเงี้ยครับ จริง ๆ ซาวนด์อันเนี้ยครับ อืม ผมก็ตั้งใจทำให้คนที่ เอ่อ อยู่ยุ อยู่ในยุค เก้าศูนย์ น่ะครับ เอ่อ ก็เลยคิดว่าแฟนคลับของทางน้องก็น่าจะชอบ อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ เอ่อ คุณแม่น้องก็น่าจะชอบ เพราะว่าแบบมันแบบ มัน พอเวลาเราดูภาพแล้วเพลงอะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเหมือนอยู่ในอดีตอะครับ เหมือนเราอะ
อืม
ตอนเราเด็ก ๆ แต่เขาก็จะเป็นวัยรุ่น ใช่ไหมครับ คุณแม่คุณพ่อ
อืม
อะไรเงี้ยครับ ก็เลยคิดว่าเพลงนี้มันน่าจะเป็นแบบพาทุกคนท่องอดีตไปได้
อืม
อะไรเงี้ยครับ
แบบว่าโบนี่ต้องแบบภูมิใจมากว่าเพลงนี้ตั้งใจ
อืม ครับ
ทำแบบจากใจจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะว่าไม่ได้คิด
อืม
ไม่ได้คิดอะไรเลยนะว่าจะต้อง
อืม
อือ ได้อะไรกลับมา อย่างเงี้ยครับ ก็คือ
อืม
ทั้งเพื่อน เพื่อนผมด้วย อะไรเงี้ย ทุกคนไม่ได้คิดอะไรงี้เลย ทุกคนแบบทำกันด้วยความรัก ความห่วงใย
อืม
ใช่
อ่ะอย่างอย่างเพลงนี้เราได้ได้เล่าให้โบฟังว่าว่าเราจะเขียนเพลงถึงเขาอะไรเงี้ย
ก็มีช่วงแรกก็ก็บอกครับว่าตั้งใจทำให้แล้วก็ลิขสิทธิ์เพลงหรือว่าผลงานเพลงอะไรเงี้ยก็น้องเอาไปลองได้เลยผมไม่ได้ผมไม่ได้แบบเออไม่ได้ติดเรื่องอะไรเลยเงี้ยครับก็ตั้งใจทำให้เขาอัลบั้มเนี้ยครับ
อืม อืม
ถึงช่วงดึกๆกว่านี้แล้ว
ยังไง
หิวข้าววันนี้เธอจะพาไปกินอะไรคะ
หิวอีกแล้ว หิวเก่งตัวบวมไปหมดแล้ว
เอาอีนี่ คนก็คิดต้อง กินข้าวเนอะไม่ได้กินแบบกินลม
เออ
น้ำหนักขึ้นเป็นเรื่องปกติ
ใช่พอกินข้าวนะ
อืม
ก็ <laughs> พี่ก็จะพาน้องพี่พายกับคุณผู้ชมนะคะก็ไปซอกแซกร้านอาหารกันหรือว่า ถิ่นของกิน
แล้วร้านอะไรล่ะบอกได้ป่ะ
ไม่บอก
จะเซอร์ไพรส์หรอ
เธอต้องไปกินแล้วไปอิ่มพร้อมคุณผู้ชม ไปเลยไหม
หายตัว
สวัสดีครับผมยุ่งวรพงศ์ปลอดมูสิกครับ เจ้าของแบรนด์น้ำปลาหวานสูตรย่าใหญ่ครับจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาครับมันทำให้กระทบต่อรายรับของเรานะฮะรายจ่ายมากกว่ารายรับนั่นเองก็เลยเป็นที่มาของการทำนี่เลยครับน้ำปลาหวานสูตรย่าใหญ่นะครับซึ่งเป็นน้ำปลาหวานที่สืบทอดตำนานมาจากคุณย่ากว่าสามสิบปีครับโดยพิถีพิถันทุกขั้นตอนครับได้น้ำตาลโตนดแท้นะครับได้พริกแดงจินดาชั้นดีได้หัวหอมที่คัดสรรมาเป็นพิเศษนะครับรวมถึงส่วนผสมสำคัญที่สุดก็คือกุ้งแห้งถึงสองไซส์และเคยหรือกะปิชั้นดีจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเพราะเป็นของแท้จากอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ พิถีพิถันทุกขั้นตอนครับเป็นสินค้าโฮมเมดที่ทำเองใส่ใจทุกรายละเอียดเรียกได้ว่านอกจากส่วนผสมที่ดีแล้วก็ยังใส่ใจผู้ผลิตลงไปด้วยนะครับหนึ่งกระปุกแบบนี้นะครับสี่ร้อยกรัมนะครับราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับสี่ร้อยกรัมราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะค่าจัดส่งห้าสิบบาทแต่ถ้ากระปุกต่อไปนะครับค่าจัดส่งเพียงบวกเพิ่มอีกสิบบาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจนะครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง สอง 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 สี่ ห้านะครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง สอง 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 สี่ ห้าหรือไม่ก็ inbox มาที่ Facebook Fanpage น้ำปลาหวานสูตรย่าใหญ่ครับรับรองได้ว่าน้ำปลาหวานสูตรย่าใหญ่นั้นจะทำให้คุณนั้นมีความอร่อยกับหลากหลายเมนูเพราะว่ากินกับผลไม้อะไรก็อร่อยนะครับจะจิ้มนะครับกับผลไม้เด็ดๆแบบนี้ก็ทำได้นะครับหรือคุณอยากเอาไปเป็นน้ำยำนะครับยำกับผลไม้ต่างๆนานาก็สามารถทำได้นะครับที่สำคัญนะครับไม่ใส่สารกันบูดไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับน้ำปลาหวานสูตรย่าใหญ่น้ำปลาหวานที่สืบทอดตำนานคุณย่าใหญ่นะครับอยากให้ทุกคนได้กินครับกับน้ำปลาหวานสูตรย่าใหญ่ครับ
อิ่มหนำสำราญไหมคะน้องสาว
สรานเริงใจพี่สาว
ต้มมาม่าอีกแล้ว
ฮะ
<laughs> ต้มมาม่าอีกแล้ว
ก็มึงไปมึงไม่ชวนตลอด
เออ
นี่ก็เลยทำได้แค่ต้มมาม่ารอ
ไม่เดี๋ยวเขาส่งมาให้กินที่ออฟฟิศเหมือนหลายๆเจ้าไง อ่า
เออ พี่ๆเขาก็น่ารัก
ถูกต้องเขาน่ารักหลายๆเจ้าแล้วใครอยากให้เรารีวิวก็ส่งมาละกันเนาะ
คุณผู้ชม หิวแล้วใช่ไหมล่ะ
อืม
ได้เวลาไปต้มมาม่าแล้ว
หล่อนชวนทุกคนเลยเหรอ่ะ
อ่า
หล่อนหิวเก่งอ่ะ
วันนี้รายการหมดแล้วเอ้ย
รายการหมดรายการหมด
วันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วค่ะ
กูสาเลิกแช่งแล้วนะ
วันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะคะคุณผู้ชมสามารถกลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาเดิมค่ะสี่ทุ่มตรง
เออ ถูกต้อง
และอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะคะช่องทางออนไลน์ของ ตกใจ
กดกระดิ่ง
ของคมชัดลึกเอาไว้ด้วยค่ะ
ค่ะให้ปิดเบาจังวันเนี้ย
เหนื่อย
หิวอ่ะ
หิว
โอเคคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์กันทุกคน
สวัสดีค่ะโอ้โห
บันเทิ
บันเทิง
ง